เฮ้ย
มองข้ามกูใหญ่เลยอ่ะ
ไม่ได้มองอ่านเป็นนาน
ทำสติกเกอร์ไงวะ
มันกดกดรูป
ที่กูเพิ่งคุยกูเพิ่งคุยกับไอ้เติร์ดจบเลยเนี่ยแล้วแล้วกูก็เข้าไอจีมาเจอมึงเนี่ย
รูป เออเมื่อกี้กูพี่แปนพี่แปนเสร็จเป็น เฮ้ยไอพี่แปนไปป่วนมิลลี่ไปแล้วจากมิลลี่มา
คือใครอ่ะ
มิลลี่มิลลี่ the rapper ที่ร้องพักก่อนอะที่พี่แปนไปป่วน
ไอ อ๋อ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 
ไปป่วนมาตูมไปป่วนมาตูม
อยู่ไหนเนี่ย
ป่วนไป อยู่บ้านผมไม่ออกจากบ้านคุณผมไม่เที่ยวคุณบาสคุณน่ะชวนผมออกอย่างเดียวเลย คุณคุณอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คุยเมื่อกี้คุยกับเติร์ดบอกว่าอะไรวะโคอะไรวะโควิด อะไรวะถ้าถ้าสมมติว่าหมดโควิดอ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันสักแมตช์ไอ้เติร์ด
อืม เออแมทอะไรอะไอเติร์ดแมทอะไรวะ
เอ้ย
ไอเติร์ดแมทอะไรวะ เฮ้ยมาร์คมามาร์คกว่านี้เลย
หมายถึงแบบออกมากินข้าวเจอกันอะไรอย่างงี้
มีบาส อ๋อไปไปมีมีบาสมีกันนะฮะมีบาสมีกันมีมีเติร์ดนะฮะมีแปนมีไอ ทีมนี้นี่ล็อกครับผม ไม่มี
ทีมเด็กดีทีมเด็กดี
นี่อันนี้ไหนครับผมทำไมทำไมทำไมคุณโผล่มาแค่นี้คุณมีความลับอะไรอยู่ หรือไม่มี
ผมนั่งอยู่
อ๋อคุณคุณอยู่ไหนคุณบาส อ๋อผมใส่หมวกเพื่อนผม
ผมอยู่บ้านนี่ครับ
อ๋อ โอเค
ผมต้องใส่หมวกดิผมผมฟูอะคุณ
อ๋อได้ได้ช่วงช่วง ช่วงนี้มีแบบว่าผลงานอัปเดตอะไรครับผมอันนี้อันนี้เป็น area แล้วฮะอัปเดตผลงานนะครับผมเชิญ
เมื่อเมื่อกี้ขอบคุณนะครับที่โปรโมทเพลงให้ผมมี เอฟ ซี คุณมากเลย
มาครับผมเพลงเพลงผมชื่อเพลงอะไรครับผม
อ่าสบายสบายยาวๆหน่อยนะผมจำไม่ได้
โอ้โห
ชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะ
ฝากเพลง Candy Crush จากวง เอส บี ไฟว์ ด้วยครับแล้วก็เพลงสมองเหงา จากไอ้บาสไอ้บาสจะสมองไหลนะฮะ
เพลงมึงเป็นภาษาอังกฤษอ่ะสมองไหลอะไรพี่แปนไม่ชอบสมองไหลไง
Candy Crush ภาษาอะไร Candy Crush ภาษาอะไร
มันสั้นไหมมันสั้นไหม
Be with me tonight Be with me tonight สี่
เออ
สี่ คำ
Be with อะไรนะ Be with me tonight นะ
Be with me tonight อ่ะลองสักท่อนให้พี่ภูมิใจหน่อย
สี่เอฟสี่
เออเมื่อเช้าเพิ่งดูหน้ากากหน้ากากอะไรอะหน้ากาก
อ่า
อะไรสีดำอะ ตึกศพสีดำเออเพิ่งดูไป
โอ้โหเพิ่งศพสีดำนานแล้วมา
เอาก็ย้อนกลับไปดูเอ้ยสักสักท่อนให้ภูมิใจได้ไหมก่อนจากกันไป
อะไรวะเพลงอะไร
เพลงเพลงกูเนี่ย
เอาเอาหน้ากากสีดำเหรอ
ไม่ไม่เอาเพลงเพลงผม เพลงผมเพลงผมเค็ม เออไม่ได้เพลงตัวเองก็ได้ครับผม
คุณเพลงคุณคุณก็ต้องร้อง คุณก็ต้องร้องโปรโมทให้ผมฟังสิ
เพลงเพลงเพลง เพลงอ่ะเพลง Candy Crush ก็ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะร้องมันหนึ่งท่อนแล้วคุณต่อ ผมจะร้องว่าให้เลย Candy Crush แล้วคุณก็ตอบว่า
คุณมันจะร้องยังไงเพลงผมมันคาคา Candy Crush อย่างเงี้ย
มันร้องไม่ได้แล้วมันไลฟ์แบบ
<laughs> มันร้องไม่ได้มันเพลงเต้นคุณ คุณเอฟซีจริงไหมเนี่ยคุณ
อ่ะมึงเต้นก็ได้อ่ะ
เอฟ ซีจริงเปล่าคุณเอฟซีจริงเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอาเบสมาเล่นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเบสมาเล่นก็ได้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ว่าแจมกันดีกว่าเอาเทมมาแจมกับเอ็กซ์ไฟว์เปล่า
อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอช่วงโควิดหมดนะฮะเดี๋ยวเทมเอ็กเอฟไฟซะหน่อย
แล้วแล้วคุณคุณเพิร์ดเขาอยู่ไหนคุณเพิร์ดอ่ะ
คุณคุณเพิร์ดอ่ะคุณเพิร์ดเขาอยู่อู่รถ เขาทำรถอยู่
อืมเขาจะทำรถเป็นเครื่องบินเหรอ
เขาทำอยู่ เดี๋ยวใช่อุ้ยมึงจะไปยานอวกาศแล้วไอ้เพิร์ดอะ ท่อสี่ท่อแล้วตอนเนี้ย
มันชอบรถเนาะไอ้เพิร์ดนี่มันชอบรถเนาะ
อืมบาร์ชอบอะไรครับผม
ไอ้เด็ก ผมไม่ชอบคุณไง
อ๋อ ถามว่ามันชอบอะไร
ผมผมชอบคุณไงผม เอฟ ซี เทปไง
อ๋อโอเคโอเคคุณให้เกียรติลิมโบ้ข้างหลังผมด้วยนะครับผมมีลิมโบ้รายการหลัง
คุณ
ลิมโบ้บ้านผมครับ โอเคโอเคยังไงเดี๋ยวรอไอ้บาสไลฟ์บ้างแล้วผมจะไปหานะครับเดี๋ยวผมหาแขกรับเชิญผมไปก่อนนี่ขอบคุณบาสมากครับเดี๋ยวที่เข้ามาร่วมรายการ
เจอกันเจอกันบ๊ายบาย
ครับ เจอกัน ขอบคุณบาสครับ